สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทุกคนไปเปิดซีรีส์ใหม่ วิสาดคราฟนั่นเองครับ หรือว่า Minecraft พ่อมดเนาะ ซีรีส์นี้ก็จะเพิ่มทั้ง biome ใหม่ ไม้กวาด แล้วก็ ไม้เขาเรียกว่าไม้กายสิทธิ์เนาะ เลขเริ่มอ้อยสำคัญมาก เพราะเรา จะใช้ในการทำโต๊ะคราฟเวทมนต์ในการคราฟไม้กวาดเนาะ เพราะมันต้องใช้สมุดเยอะ เราก็ต้อง อ้อย เราก็ต้องเก็บไปด้วยระหว่างทาง เราเกิดมาเราเห็นเราก็เก็บเลยเนาะ นะครับ แล้วเราก็มาตัดไม้กัน อันนี้ก็เป็นไบโอมใหม่ที่เพิ่มมาเหมือนกัน เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นกวางอยู่เนาะ กวางก็เป็นสัตว์ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับ แล้ว หลังจากนี้ก็จะมีสัตว์ใหม่ๆอีกมากมาย เช่นกบ หรือว่าไบโอม น้ำเน่าอะไรแบบนี้ แต่น้ำเน่าไม่ใช่น้ำเน่าอันเดิมแล้วนะครับ จะเป็นแบบน้ำเน่าที่มีแบบ มีดอกบัวแต่ดอกบัวแบบมันเป็นดอกเลยอะไม่ใช่แค่ใบบัว กวางดอกอะไรวะ วิ่งหนีด้วย นึกว่าจะตีเราสัก น่าจะดอกเนื้อนะ ให้เนื้อหน่อย อ๋อ มันมีทั้งกวางมีเขาแล้วก็ไม่มีเขาด้วยนะครับ เนี่ย ถือว่าคนทำมดละเอียดมาก อุ้ย ตีแล้วได้หนังเหรอ ก็ดีนี่ เพราะหนังสำคัญมากครับ ต่อไปนี้เราอาจจะล่ากวางก็ได้ เดี๋ยวขอคราฟดาบแป๊บหนึ่งครับ ก็ดีเพราะว่าเราจะได้เอา หนังของมันไหนอ้าว โผล่มาอีกทีกวางหาย มันดรอปเนื้อวัวเหรอ กวางแต่ดรอปเนื้อวัว แต่มันดรอปหนังด้วย หนังนี่แหละของมีประโยชน์ มีกระรอก บัวบัวบัว ตอนนี้อยู่ในช่วงล่าหนัง แต่ไม่ใช่หนังนะ ไม่ใช่หนังแบบ หนังเน็ตฟงเน็ตฟลิกอะ เฮ้ยผมเจอ biome ใหม่อีกแล้วครับ biome นี้เป็นป่า biome ป่าสีส้ม ป่าสีส้มไม้มันก็สวยเหมือนกันครับ เดี๋ยว ขอตัดไม้ก่อนระหว่างทาง เราอาจจะสร้างบ้านใน biome นั้นก็ได้ เราจะสร้างที่ biome นี้แหละ แต่ว่าเราจะใช้ส่วนหนึ่งเป็นไม้สีส้มเลย โอเคตั้งเลือกที่ตั้งบ้าน ตรงนี้เหมือนไบโอมนี้วัวเกิดเยอะเป็นพิเศษ นะครับขอโทษทีครับเรือ มันไปทางไหน ส่วนไบโอมนี้กวางเกิด ซึ่งกวางก็มีประโยชน์ กับเรา เกาะม้าเหรอ ผมไม่ได้ทำหรอก เราคราฟสมุดมา โอเค เราก็ได้ของอย่างแรกแล้ว ในการเป็นพ่อมดเนาะ แต่เดี๋ยวผมดูวิธีคราฟไอ้นั่นก่อน โอเค ต้องใช้เหล็กด้วยแฮะ นี่พวกไม้กายสิทธิ์ก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ นี่ ใช้แร่อเมทิสด้วยครับ แต่อันนี้ไม่ใช่อเมทิสของ Minecraft นะครับ เป็นอเมทิสของ mod เลย แล้วก็เชือกทองแดง ทองแดงก็เป็นของ mod นะครับ ไม้ก็เป็นไม้พวกไม้นี่แหละ ไม้ธรรมดาเลย โอเค ตั้งตุกคราฟแล้ว เสื้อผ้าเวทมนต์ เราใช้ผ้าเวทมนต์ด้วยครับ แล้วก็ทอง เดี๋ยวผ้าเวทมนต์ครับไง อ๋อ ผมอยากรู้วิธีครับ ไอ้ที่ตำผง ไอ้นั่น โอ้ยใช้สตูนแบบสตูนเลย ได้ครับ โอเคเนาะ แล้วก็ ตัดไม้ก่อน เดี๋ยวครับขวานก่อน โอเค แล้วเราก็จะไปตัดไม้ส้มมา แล้วจะบอกว่าไบโอมไม้ส้ม มันจะเพิ่มไอ้นั่นเข้ามาด้วยนะครับ เพิ่มอะไรวะ แต่ว่าในไบโอมนี้ฟักทองจะเยอะมากครับ อุ๊ย อันนี้เป็นไม้สีส้มที่ออกดำๆหน่อย มันก็จะสวยๆนิดนึง ผมว่ามันไม่ค่อยสวยหรอก จะมืดละอะไรกัน เร็วๆ ก็ต้องจำใจออกมาตามไม้อยู่ดีอะ ต้นไบโอมใหม่นี่ก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย ผมตัดแทบไม่ถึงอยู่แล้วเนี่ย โอเค มีแกะให้ผมพอดีเลย2ตัว แต่มันไม่มี3ตัว มี3ตัวน่าจะดีนะ ผมจะได้คราฟเตียง น้ำทำไมใสจังเลย กระรอก กระรอกน่าจะไม่ดบหนังอ่ะ โอ้ยแกะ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  ตอนนี้ผมหาแกะ แกะแกะแกะ มีไหม อ๋อ อีกแค่1ตัวเท่านั้น ผมจะสามารถขับเตียงได้ละ แล้วมันจะมืดแล้วด้วย โอเค แกะอยู่ไหนวะ ไม่มีแกะเลย มันน่าจะมีแกะอยู่ ไปโอมนี้เห็นแกะเยอะไม่ใช่เหรอ หมดไหนอะไปไหนกันหมดแล้ว พระอาทิตย์ก็เริ่มลง อาหารก็มีน้อยเอาผมจะเอาชีวิตรอดอยู่ได้ไหมเนี่ย100 วันเนี่ย วันแรกก็จะอาจจะตายแล้วก็ได้แต่ตายผมก็เกิดใหม่ได้ครับ เพราะว่าตายแล้วของไม่ตกนะครับ ไม่มีแกะเลยครับ หายังไงก็ไม่เจอ ไม่มีแกะให้ผมจริงๆเลย คืนนี้ผมอาจจะต้องฝ่าดง monster ทั้งคืน ฟ้าเมตตาผมหน่อย กวางก็ยังวิ่งหนีเลย เก ไม่ทันแล้ว ฟ้ามืดแล้ว ไอ้ไก่วิเศษ จะบอกว่าตอนกลางคืนถ้าผมไม่นอนจะมี ไอตัววินดิโก้นะครับเนี่ย เสียงไก่ปีศาจก็อาจจะ ดังไปหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้มันมืดแล้วเรียบร้อยไอ้เขียวเกิดแล้ว โอเคแกะผมแกะเจอแกะตัวสุดท้าย โอเค drop ขนให้พอดี ถ้ามันไม่ drop นี่ ตัวอะไรเรืองๆเสียงๆ โอ้ย โอเค วันแรก ไม่ โอ้ครับผม เฮ้ยน้องเขียวที่น่ารัก ที่จริงผมก็ได้ยินเสียงแต่ผมไม่อยากหันไป วันแรก part นี้จะเป็นแค่การเอาชีวิตรอดวันแรกถึงวันที่3มันก็อาจจะมีหลาย part เลยแหละ ไม่ใช่100วันหรอกครับ มันก็คือการเอาชีวิตรอดในโลก นี้แหละ แต่ผมยังไม่จบคลิปหรอกครับ ผมจะต้องจบ ซีรีส์นี้ตอนที่ผมไปฆ่ามังกรได้ แกะพึ่งมาโผล่อะไรตอนนี้เยอะแยะ ที่ต้นหานี่ไม่เห็น ช่างมันครับ พากันเต็มเลย แหม ลองเบะยังกัดสะใจ ไบโอมนี้ก็ใหม่ก็ดีนะครับเนี่ย เราต้องเอาชูการ์เคนไปปลูกก่อนครับ เพราะมันมีประโยชน์สุดๆ กวางเยอะจนผมนึกว่าซากเรือ โอ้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  แค่จะขุด ปล่อยยังไม่ได้เลย โอ้ยปะการังทะเลเขตอุ่นครับ เพื่อจุกกีนออกตามหา โอ้มันถือไทรเดนมันถือไทรเดน เดี๋ยวผมมีที่ขุดซิลทอตเดี๋ยวค่อยกลับมาขุดพวกปะการังไป โอเคเราได้อ้อยมาพอสมควรแล้ว กลับบ้านเรา ครั้งหน้าผมอาจจะตามหา ครับ ผมว่าผมจะตามหาวินดิโก้นะครับ part 2แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ตามหาไหมต้องรออุปกรณ์ผมพร้อมอ่ะเพราะวินดิโก้มันเลือดเยอะแล้วมันก็แบบ โคตรอึดอ่ะ เดี๋ยวผมคิดว่าเร็วๆนี้จะมีซีรีส์เอาชีวิตรอด100วัน SCP นะครับแต่รอทางผู้พัฒนาแมปเขายังทำไม่เสร็จเลยนะครับ สำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครอยากดูต่อก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อการไปถึง1,000 sub